เรามาต่อด้วยละครเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
แทนแทนแทนนี่ฮะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซของเราฮะ
ถูกต้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเรื่องราวของชาวเนินหมาน้อยเนี่ยกำลังเข้มข้นขึ้นทุกที คืนนี้เราจะมีเรื่องปัญหาหัวใจของบักนินแล้วก็คุณโฉมนะคะ ที่เรียกว่าหนักขึ้นเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม หนักขึ้นยังไง สาวๆรอบตัวพระเอกอะทำเอาคุณโฉมหรือว่าน้องมุกดาเนี่ยปวดหัวเลยทีเดียวนะคะ แต่ละคนจะไม่ปวดหัวได้ยังไงดูสิคะทั้งแซบทั้งจี๊ดและที่สำคัญคือแผนการก็คือเยอะเหลือเกิน โดยเฉพาะแอนนี่หรือว่าสาอนิสานะคะ คนนี้เนี่ยเขามีแผนรอเล่นงานนางเอกอยู่ตลอดเลย คือจะบอกก่อนนะว่า ในจอเนี่ยดูแซบๆดูร้ายๆ แต่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
นอกจอนะคะ character เนี้ยของสาอนิสาคือโดนใจทั้งมุกดาลิเบียแล้วก็จาด้ามาก เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่า การเดินแบบของเขาเนะเนะ
ยังไงเฮ้ยการมาจังหวะการเหวี่ยงนะ
ใช่ คือเขาจะมีแบบสับแบบปังๆ ฉบับนางแบบ เวลาเข้าฉากเนี่ยถูกใจมากๆ มุกดาถึงขั้นขอแซวหน่อยค่ะพี่ขา
ชีคือไทยซูเปอร์โมเดลนะจ๊ะอย่าลืม
แอนนี่
โอ้น่ากลัวมาก เดินตีโมงเขาแบบใช่ คือเขาเป็นแบบโมเดลไงแล้วเขาก็จะแบบว่า กลับก่อนนะคะ ใช่เขาจะเหมือนทิ้งสะโพกนิดนึงแล้วก็ไปตลอด เหมือนทิ้งอะไรไว้ให้คิดกลับก่อนค่ะ
เขาบอกให้เราหันไปแบบ turn around ว่าแบบเราจะกลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ปกติป่ะ กลับก่อนนะคะ ไม่ธรรมชาติเหรอคะ ธรรมชาติของแอนนี่หรือธรรมชาติของอนิสาคะเนี่ย
เอาเซ่เอาเซ่ยังไงคุณดาวโอ้โหกล้องไม่ทันด้วยนะ5
เอากล้องไม่ทัน เอาใหม่
4 3 2 action ฟุ๊บนี่
ไม่ธรรมชาติเหรอคะ
อันนี้ โอ้โห
ก็ธรรมชาตินี่ค่ะ
ธรรมชาติลงโทษมากเลยนะคะเมื่อกี้เนี้ย
ใช่ ความยาวของขาก็ไม่ต่างกันหรอกมั้ง30 เซนได้อ่ะ โอ้เพราะว่าน้องตัวสูงมากหุ่นด
โอ้นะ ใช่แต่ว่า
ี
ในละครตอนนี้จะบอกว่าพระเอกเราฮอตมากจริงๆนะสาวๆลุมล้อมมากแล้วตัวละครของสานิสาคือเขาซับซ้อนมากเขามีแผนตลอดเวลาพี่ดาว
จริง จริง
นะฮะ
ละเอียดไม่รู้เอาเวลาไปคิดตลอดเวลาได้ยังไงขนาดนั้น
นะฮะเดี๋ยวต้องลุ้นกันคืนนี้นะฮะ
ค่ะ
20:30 นทางช่อง 7 HD สำหรับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับผม